สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านพูลวิลล่าใกล้ทะเลนะครับพิกัดหาดบางเสร่นะครับบ้านหลังนี้บอกเลยว่าเป็นพูลวิลล่าเปิดใหม่แถมยังห่างจากทะเล สองร้อยห้าสิบ เมตรบ้านนี้มีชื่อว่า i-talay poolvilla บางเสร่นะครับบ้านขนาด หก ห้องนอน ห้า ห้องน้ำบ้านก็คือใหญ่มากทุกคนเป็นบ้านทรงตัวยูนะครับพร้อมกับสระว่ายน้ำและสไลเดอร์สูงๆแบบนี้เลยทุกคนสไลเดอร์คือน่าเล่นมากสระว่ายน้ำใหญ่ๆนะครับแถมราคาบ้านนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะพักได้ถึง สิบเก้า คนแต่ราคาแค่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทหารกันแล้วคนละ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาท นี่นะครับทุกคนโซนหน้าบ้านเขาคือจะมีที่จอดรถให้ถึงสองคันนะครับคือจอดในบ้านได้แล้วก็จอดนอกบ้านได้นะครับด้านหลังของเราตรงนี้เลยทุกคนก็คือบ้านหลังนี้ก็คือเขาอยู่ใกล้ทะเลนะก็คือสามารถปั่นจักรยานไปได้นะครับก็มีถึงสามคันแบบนี้เลยยังไม่หมดนะสำหรับใครที่ซื้อวัตถุดิบมาอยากทำแบบปิ้งย่างอาหารทะเลนะครับตรงนี้ก็จะมีเป็นตัวเตาปิ้งย่างนะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถเชื่อมกับโซนครัวนะครับแล้วก็เข้าไปในตัวบ้านได้นี่ครับทุกคนก็คือหน้าบ้านเขาก็จะมีเป็นถังน้ำแข็งให้หนึ่งถังนะครับนี่ครับมีเป็นถังขนาด เล็กแบบนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยบ้านนี้เขาฟรีถ่านฟรีน้ำแข็งแล้วก็ฟรีน้ำดื่มให้หนึ่งแพ็คด้วยนะครับ นี่นะครับฟังก์ชันในตัวบ้านด้านนอกแบบนี้เลยนะทุกคนก็คือจะเป็นสระว่ายน้ำขนาดห้าคูณสิบเอ็ด เมตรนะครับมีสระผู้ใหญ่แล้วก็สระเด็กนะครับสระตรงนี้ก็คือจะ slope ตั้งแต่หนึ่งร้อยสี่สิบเซนจนถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเลยนะครับความลึกของสระเด็กตรงนี้นะครับก็จะลึกอยู่ที่สามสิบห้าเซนติเมตรนะครับขอบสระแบบนี้เขาก็จะมีเป็นโต๊ะม้าหินอ่อนให้นั่งเล่นทำกิจกรรมด้านนอกนะครับและยังมีเป็นสไลเดอร์เด็กให้ด้วยถึงสองตัวนะครับสไลเดอร์ผู้ใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยก็คือแบบสูงมากๆม้วนเกลียวลงมานะครับยังมีเป็นน้ำพุปลาโลมานะครับก็คือยิงน้ำลงมาแบบนี้เลยและที่สำคัญนะครับบ้านนี้ห้องนอนห้องนั่งเล่นก็คือจะติดกับสระว่ายน้ำแบบนี้เลยทุกคนเป็นทรงตัวอยู่แล้วก็เป็นกระจกทุกบานเลยนะครับมองออกมาเห็นวิวสระว่ายน้ำด้วย อย่างที่บอกนะครับบ้าน i-talay poolvilla นะครับห่างจากหาดบางเสร่ไม่ไกลมากนะครับสามารถปั่นจักรยานไปได้นะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้เขามีจักรยานให้ถึงสามคันเลยนะทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะปั่นไปหาดกันนะครับมาดูว่าใช้เวลาประมาณกี่นาที ใช่ นี่นะครับทุกคนพวกเราก็ปั่นจักรยานจากที่บ้านมานะครับประมาณ สองถึงสาม นาทีทุกคนถึงหาดบางเสร่นะครับที่บ้านก็จะมีเป็นเซ็ตพวกเก้าอี้แคมปิ้งนะครับประมาณแปดตัวนะครับมีรถลากให้มีจักรยานให้ก็คือปั่นแล้วก็ลากรถมานั่งชิลๆแบบนี้ได้เลยนี่ที่หาดก็คือบรรยากาศดีมากทุกคนคือลมเย็นสบายก็คือช่วงเย็นๆสัก ห้าหกโมงมานั่งดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้ได้เลยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะพากลับไปดูข้างในบ้านกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันที่บ้านเลย นี่ทุกคนเปิดเข้ามานะครับอันดับแรกเราก็จะเจอเป็นโต๊ะทานข้าวนะครับตรงนี้ก็จะมีแล้วก็มีเป็นเคาน์เตอร์บาร์คือสามารถนั่งทานข้าวนั่งทำกิจกรรมตรงโซนครัวได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ บ้านนี้พิเศษเลยคือเขามีโซนครัวให้ถึงสองโซนนะครับนี่ก็จะเป็นโซนครัวด้านในนะครับมีเตาแก๊สที่ดูดควันให้แล้วก็พวกเครื่องชงกาแฟกาน้ำร้อนก็คือมีให้นะครับตัวนี้ก็คือสามารถซื้อจากทางบ้านได้เลยนะเป็นกาแฟแบบนี้นะครับเป็นแคปซูลเลยแล้วก็ยังมีเป็นตัวไมโครเวฟแล้วก็เป็นอ่างล้างมือล้างจานตรงนี้ด้วยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นโซนของตู้เย็นนะครับตู้เย็นก็คือมีให้ใหญ่ๆเลยก็คือวันนี้เราก็ซื้อพวกวัตถุดิบเข้ามาทำอาหารกินนะครับนี่ก็คือแบบสามารถใส่อาหารวัตถุดิบได้เยอะแบบนี้เลยนะครับ นี่ที่บอกว่าบ้านหลังนี้เขามีครัวให้ถึงสองโซนนะครับที่ติดกันเลยก็จะเป็นโซนครัวนะครับห้องนี้ก็คือเหมาะสำหรับทำอาหารแบบได้เยอะมากเพราะว่าเขามีอุปกรณ์ครัวให้ครบเลยด้านในก็จะมีหม้อหุงข้าวเครื่องปิ้งขนมปังพวกเครื่องปั่นเตาแก๊สกระทะคือมีให้ครบเลยทุกคน นี่ในตู้ก็คือพวกจานชามก็คือมีให้ครบเลยนะครับมีให้เยอะมากๆก็คือไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับใครที่แบบมากันหลายๆคนนะครับเขามีพร้อมให้หมดเลย นี่นะครับที่บอกว่าห้องนอนห้องนั่งเล่นอะไรที่ติดกับสระว่ายน้ำนะครับนี่เขาจะเป็นกระจกแบบนี้เลยก็คือสามารถมองออกไปเห็นวิวสระว่ายน้ำนะก็สามารถเปิดออกไปได้นี่ช่วงนี้ก็คือเปิดได้ทุกบานเลยนะครับออกไปเล่นน้ำได้เลย นี่ก็จะเป็นโซนโต๊ะพูลนะครับนี่ก็คือสามารถทำกิจกรรมด้านในบ้านได้นะครับแล้วก็พื้นที่ก็คือมีกว้างๆแบบนี้เลยถัดจากโซนโต๊ะพูลนะครับก็จะเป็นโซนคาราโอเกะทีวีนะครับก็คือมาดูหนังฟังเพลงร้องเพลงตัวนี้ก็คือเขามีลำโพงให้ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับโซฟาก็คือนิ่มๆแบบนี้เลยและที่สำคัญบ้านนี้เขามี YouTube Premium ให้ด้วยนะไม่ต้องห่วงเรื่องโฆษณามาขัดจังหวะเวลาเราร้องเพลงนะครับ ต่อมาเดี๋ยวพามาดูในส่วนของห้องนอนนะครับบ้านนี้มีให้ถึงหกห้องนอนห้าห้องน้ำนะครับห้องนอนที่หนึ่งก็จะเป็นห้องนอนติดกับสระว่ายน้ำนะครับสามารถเปิดกระจกออกมาได้แบบนี้เลยทุกคนก็คือเดินสองก้าวคือลงน้ำได้เลยนะห้องนี้ก็คือเป็นห้องเตียงห้าฟุตให้หนึ่งเตียงแล้วก็เตียงสามฟุตให้อีกหนึ่งเตียงนะครับในห้องก็จะมีเป็นราวแขวนผ้าให้แบบนี้เลยแล้วก็มีห้องน้ำให้ในตัวแล้วทุกคนห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแบบไซส์เล็กนะครับทุกคนก็จะมีฝักบัวให้แล้วก็มีเป็นกระจกกับอ่างล้างมือแล้วก็โถสุขภัณฑ์นะครับสามารถแบบปิดแบบนี้ได้เลยจะได้ไม่มีคนเห็นนะครับ ต่อไปห้องนอนห้องที่สองนะครับก็จะถัดมาจากห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับห้องนี้จะเป็นเตียงใหญ่เลยเป็นเตียงขนาดหกฟุตให้หนึ่งเตียงนะครับห้องก็เป็นขนาดพอดีนะครับมีตู้เสื้อผ้าให้สองตัวแบบนี้เลยนะครับตู้คือใหญ่มากทุกคนนี่ใส่เสื้อผ้าได้เยอะมากๆด้านบนก็มีให้เก็บของด้วยนะ ห้องน้ำห้องนี้นะครับจะเป็นห้องน้ำที่สามารถเชื่อมไปห้องนอนห้องที่สามนะครับทุกคนสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับห้องน้ำก็คือใหญ่มากนี่นะครับก็จะเป็นกระจกแยกโซนเปียกโซนแห้งแบบนี้นะครับก็จะมี rain shower ให้มีฝักบัวให้แบบนี้นะครับนี่นะครับก็จะเป็นอ่างล้างหน้าให้แบบนี้นะครับอ่างล้างหน้าล้างมือตรงนี้แล้วก็มีกระจกให้นะครับห้องนี้ถือว่าใหญ่นะครับทุกคนสำหรับห้องน้ำ ก็จะเชื่อมมาห้องนอนห้องที่สามนะครับห้องนี้ก็คือนอนได้หลายคนเลยมีเตียงขนาดหกฟุตให้หนึ่งเตียงนะครับแล้วก็ยังมีเป็นเตียงสองชั้นให้แบบนี้นอนได้ถึงสี่คนเลยนะครับในห้องก็จะมีเป็นตู้เสื้อผ้าให้ด้วยนะนี่ตู้เสื้อผ้าให้ใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็สามารถเปิดออกมาก็จะเชื่อมออกไปกับห้องนั่งเล่นนะครับ ห้องนี้นะครับห้องนอนห้องที่สี่นะครับจะเป็นห้องนอนไซส์เล็กนะครับไม่มีห้องน้ำให้ในตัวนะครับในห้องก็จะมีสองเตียงนะครับเป็นเตียงใหญ่แล้วก็เตียงเล็กนะครับนอนได้ถึงสามท่านนะครับเดินมาขวามือนะครับตรงนี้ข้างๆกันกับห้องครัวนะครับจะเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะครับนี่นะครับห้องน้ำส่วนกลางนะครับสามารถอาบน้ำได้นะครับทุกคนก็จะมีฝักบัวด้านบนแบบนี้นะครับแต่ก็จะมีเป็นอ่างล้างมือแล้วก็กระจกให้แบบนี้เลยตรงนี้ก็สามารถปิดม่านนะครับเพื่อความเป็นส่วนตัว โอเคครับต่อไปเป็นห้องนอนห้องที่ห้านะครับทุกคนนี่เป็นห้องนอนสำหรับเด็กๆนะครับนี่ก็จะเป็นห้องเตียงสองชั้นให้แบบนี้นะครับแล้วก็สามารถนอนได้ถึงสี่คนเลยนะครับทุกคนแล้วก็ยังมีห้องน้ำให้ในตัวด้วย อ่าห้องน้ำนี้ดูดีแล้วครับทุกคนขนาดไซส์กลางๆนะครับมีกระจกมีอ่างล้างมือให้แล้วก็แยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับ rain shower ฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่นก็มีให้ครบ สุดท้ายเป็นห้องนอนห้องที่หกนะครับห้อง Master Bedroom ครับทุกคนนี่เข้ามาห้องนี้ก็คือเป็นห้องนอนใหญ่เลยทุกคนเป็นเตียงขนาดหกฟุตหนึ่งเตียงแล้วก็มีเตียงสองชั้นให้ด้วย เตียงคือนุ่มมากบอกเลยว่าหลับสบายแน่นอนในห้องนี้ก็ยังมีเป็นทีวีให้ด้วยนะห้อง Master Bedroom ก็คือเป็นห้องเดียวที่มีทีวีนะครับแล้วก็ยังมี YouTube Premium ด้วยนี่มีห้องน้ำให้ในตัวแล้วก็หน้าห้องน้ำก็จะเป็นกระจกเต็มตัวแบบนี้เลย ห้องน้ำนะครับทุกคนห้องน้ำคือใหญ่มากนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกระจกแบบนี้ก็คือแยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับเครื่องทำน้ำอุ่น rain shower มีให้ครบห้องน้ำคือใหญ่มากทุกคนมีอ่างล้างมือให้ถึงสองตัวเลยมีกระจกอะไรให้สองตัวเลยนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูกิจกรรมเล่นน้ำตอนกลางคืนแล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะ ครับทุกคนสำหรับบ้าน i-talay poolvilla บางเสร่นะครับเป็นบ้านพูลวิลล่าเปิดใหม่แถมยังใกล้จากหาดบางเสร่นะครับใกล้ทะเลสามารถปั่นจักรยานไปด้วยว่าเขามีจักรยานให้นะครับบ้านสวยๆเปิดใหม่แบบนี้พร้อมสระว่ายน้ำและสไลเดอร์นะครับสไลเดอร์มีให้ถึงสามตัวเลยทุกคนแถมราคายังคุ้มด้วยราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทต่อ สิบเก้า ท่านนะครับมีให้ หก ห้องนอน ห้า ห้องน้ำบ้านหลังใหญ่มากสามารถพักได้หลายคนเลยบอกเลยว่าบ้านหลังนี้นะครับคือสระว่ายน้ำเล่นสนุกแน่นอนห่วงยางแฟนซีอะไรก็มีครบนะครับสระเด็กสระผู้ใหญ่มีให้นะครับความยาวสระก็คืออยู่ที่ห้าคูณสิบเอ็ด เมตรนะครับทุกคนสระเด็กความลึกอยู่ที่ สามสิบห้า เซนแล้วก็สระผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนนะครับในส่วนของในบ้านนะครับก็จะมีเป็นห้องนั่งเล่นห้องนอนก็คือติดกับสระว่ายน้ำเลยนะทุกคนห้องนั่งเล่นนะครับก็คือเป็นโถงใหญ่ๆแบบโซนใหญ่ๆแบบนี้เลยแล้วก็มีทีวีลำโพงคาราโอเกะสามารถทำกิจกรรมด้านในได้แล้วก็ยังมีโต๊ะพูลให้และยังสามารถมองออกมาเห็นวิวสระว่ายน้ำด้วยนะครับติดๆกันก็จะเป็นโซนครัวโซนโต๊ะอาหารด้านในแล้วก็ที่สำคัญบ้านนี้มีโซนครัวให้ถึงสองโซนเลย ในส่วนของห้องนอนนะครับคือนอนได้หลายคนนะครับมีทั้งห้องเตียงเดี่ยวเตียงคู่แล้วก็เป็นเตียงสองชั้นด้วยนะในห้องนอนก็มีฟังก์ชันในครบเลยนะครับสำหรับใครที่มองหาบ้านพูลวิลล่าโซนหาดบางเสร่นะครับก็คืออยากแนะนำหลังนี้เลย i-talay poolvilla นะครับบ้านขนาด หก ห้องนอน ห้า ห้องน้ำเป็นบ้านพูลวิลล่าเปิดใหม่พร้อมกับสไลเดอร์ทั้งสระว่ายน้ำนะครับแถมราคายังคุ้มมากๆราคาอยู่ที่ สิบ ใบเทานะครับหรือว่า หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทต่อ สิบเก้า ท่านนะครับพักได้หลายคนมากทุกคนหารกันแล้วคนละ ห้าร้อย กว่าบาทสำหรับใครที่ชอบบ้านนี้ชอบคลิปนี้นะครับชอบรีวิวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวบ้านต่อไปจะพาไปดูบ้านพูลวิลล่าสวยๆหลังไหนใกล้หาดไหมเดี๋ยวไว้เจอกันนะทุกคนบ๊ายบาย